วิชานาฏศิลป์ สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชานาฏศิลป์อีกเช่นเคยนะคะ พบกับคุณครูเบญจมาศทองลือ หรือคุณครูนุ่นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องนาฏยศัพท์ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปทำความรู้จักกับนาฏยศัพท์กันก่อนนะคะ ว่านาฏยศัพท์นั้นเป็นอย่างไร นาฏยศัพท์ เป็นศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่าฝึกปฏิบัติเบื้องต้นของนาฏศิลป์ไทยค่ะ เช่น ยกเท้า ประเท้า จรดเท้า จีบ ตั้งวง ลอแก้ว สำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของนาฏยศัพท์ส่วนแขนและมือกันก่อนนะคะ จะมีท่าอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูในเรื่องของการจีบกันก่อนนะคะ การจีบคือการใช้นิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของนิ้วชี้ ส่วนนิ้วที่เหลือได้แก่ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อย กรีดออกไปให้ตึงเลยค่ะและการจีบต้องหักข้อมือเข้าหาลำแขนทุกครั้งเลยนะคะ เรามาดูท่าที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งจีบคว่ำ เป็นลักษณะการจีบที่ให้ปลายนิ้วชี้ ชี้ลงพื้น และหักข้อมือเข้าหาลำแขน นักเรียนปฏิบัติตามคุณครูเลยค่ะ ท่าที่สองจีบหงาย เป็นลักษณะการจีบที่ให้ปลายนิ้วชี้ ชี้ขึ้นข้างบน และหักข้อมือ นักเรียนปฏิบัติตามคุณครูเลยนะคะ ท่าที่สาม ลอแก้ว คือการใช้นิ้วหัวแม่มือ กดลงบนเล็บของนิ้วกลางให้เป็นรูปวงกลม คล้ายลูกแก้วอยู่ในมือนั่นเองค่ะ ส่วนนิ้วที่เหลือกรีดตึงเลย นักเรียนปฏิบัติตามคุณครูเลยนะคะ ตัวพระปลายนิ้วอยู่ระดับแง่ศีรษะ ตัวนางปลายนิ้วอยู่ระดับหางคิ้วค่ะ นักเรียนปฏิบัติตามคุณครูเลยนะคะ ท่าที่ห้า ตั้งวงกลาง ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่หรือต่ำกว่าไหล่เพียงเล็กน้อยค่ะ นักเรียนดูและปฏิบัติตามคุณครูเลยนะคะ ท่าที่หก ตั้งวงล่าง ปลายนิ้วอยู่เพียงระดับเอวหรือชายพกเท่านั้นค่ะ นักเรียนปฏิบัติตามคุณครูเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ท่านาฏยศัพท์ส่วนแขนและมือ ยากหรือเปล่า ถ้าไม่ยาก นักเรียนลองปฏิบัติตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ท่าที่หนึ่ง จีบคว่ำ ท่าที่สอง จีบหงาย ท่าที่สาม ลอแก้ว ท่าที่สี่ ตั้งวงบน ท่าที่ห้า ตั้งวงกลาง และท่าสุดท้าย ท่าที่หก ตั้งวงล่างค่ะ ต่อมาเรามาดูการบ้านกันนะคะ การบ้านคือให้นักเรียนจับคู่โยงเส้นท่านาฏยศัพท์ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแนบรูปภาพไว้ข้างๆคลิปเลยนะคะ นักเรียนทำแล้วคอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย